วันนี้มาแนะนำน้องนะครับเบอร์ 25 น้องสวยมากนะครับ นี่คือ AK อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ในเรื่องของทั้งราคาประสิทธิภาพแล้วก็หน้าตามัน เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสมดุลมากๆเลยเนาะความแรง 220 230 FPS เลย เฮ้ย ค่อนข้างแรงเลยนะ คือเท่าที่เคย test แบบแรงสุดๆ 250 ถึง มีบางลูกไปถึงเลย มีเหมือนกันตอนแบตเต็มๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันเนาะอ่ะแนะนำนิดนึงนะครับ น้องคือ AKM นะครับ หรือ AK47 ก็ได้นะครับ หน้าตาลองไปหาข้อมูลดู AKM กับ AK47 อ่ะมันคล้ายกันมากเลยนะครับ คล้ายมากเลยนะ แบบต่างกันนิดนึง แต่ว่าตัวเนี้ยคือ AKM นะ แต่ถ้าใครหา AKM 47 เนี่ย มันก็คล้ายๆกันนั่นเองนะ ตัวนี้เป็นตัวที่มี blowback นะครับ เวลายิงเนาะ คือผมจะมีอีกตัวหนึ่งที่ถูกกว่านี้มันจะไม่มี blowback เห็นปะ น้องมี blowback ด้วยนะครับ ค่อนข้างสวยเลย แล้วก็เป็นแม็กไฟฟ้านะครับ ก็คือสามารถที่จะดึงโหลดลูกได้ จะมีเสียง นี่น้องจะมีเสียงเห็นไหมก็คือมอเตอร์มันจะหมุนนั่นเองนะครับ แมกกาซีนโคตรใหญ่อลังการมากดูนะ กดตรงนี้นะ เห็นตรงนี้ไหมปุ๊บ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นี่ใส่ได้เยอะมากนะครับ ก็คือประมาณ 200 กว่าลูกเลยนะ 200 กว่าเลยนะ ก็คือเป็นทองแดงตรงนี้นะ ก็คือเป็นแม็กไฟฟ้านะครับ เปิดฝาเติมลูกตรงนี้นะครับ ค่อนข้างสวยและค่อนข้างที แล้วก็เวลาใส่แม็กเหมือนของจริงมากก็คือต้องเอาหัวตรงนี้ยัดเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยแบบนี้นะครับ เราไม่สามารถใส่ตรงๆแบบนี้ได้นะ ก็ต้องเอาหัวนี้เกี่ยวนี้เรียบร้อย นี่เป็นแบบนี้นั่นเองนะ ตัวนี้มีรางให้ด้วย ตัวแพงกว่านี้อีกตัวหนึ่งเป็นเฟืองโลหะนะ อีกตัวหนึ่งนะ ไม่มีรางให้เลย แต่ตัวนี้มีให้นะครับทำให้น้องสามารถใส่เลเซอร์ไฟฉาย PEQ อะไรสักอย่างหนึ่งมาลองใส่ตรงนี้ได้นะครับ หรือเป็นกิ๊บจับก็ได้ ถ้าเรา อยากได้กิ๊บจับอะเนาะ ซึ่งผมมองว่า มันประหลาดอะไม่ต้องใส่กิ๊บจับหรอก มันมีเหมือนเขาออกแบบตรงนี้มาให้แล้วให้เราจับตรงนี้ได้เลยเนาะ นี่จับตรงนี้มันก็จะพอดี เห็นไหมโหมดการยิงตรงนี้ก็มีมาครบด้วยก็คือนี่ semi auto แล้วก็ automatic เหมือนเมื่อกี้ แล้วสุดท้ายก็คือโหมด safe นะครับ ไกจะกดได้นะ แต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นภาษารัสเซียด้วยก็คือเป็นโมเดลเนี่ยเขาลอกเลียนแบบของจริงเลยเป็น1ต่อ1นะ น้ำหนัก 1.4 กิโลกรัมกำลังดีมากนะคะ ที่เห็นตรงนี้อันนี้ไม่มีให้นะครับ ตัวที่ได้ไปในกล่องจะไม่ใช่แบบนี้ แต่ตัวนี้ผมใส่มาด้วยนะครับ เพราะว่าใส่และเท่สัตว์นะครับ มันคือกระบอกไฟ KSC นะครับ เป็นตัวที่คือเราสามารถเปิดได้นะครับ เปิดไฟนะครับ เพื่อที่จะใส่เป็นเอฟเฟกต์เวลายิงอ่ะ มันจะมีไฟออกมาแป๊บแป๊บแป๊บสวยๆนะฮะ นี่เปิดแล้ว เวลาเปิดก็กดปุ่มเนาะ ค้างไว้นะฮะ มันเปลี่ยนไฟได้ด้วย มันเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ เวลายิงแล้วสวยมากนะครับ ตัวนี้เวอร์มาก แล้วก็ในการใช้งานนะครับ ตัวนี้มี นี่มีตรงนี้นะครับเป็นเอาไว้ใส่สายสะพายได้นะครับ ตรงนี้นะคือมีให้นะครับ เหมาะกับสายสะพายแบบ1จุด1จุดก็คือแบบรูเดียวเงี้ยคล้องงี้แล้วก็แบบนี้นะมันจะมีแบบ2จุดก็คือสมมติเอาคล้องตรงนี้1อัน ตรงนี้1อันก็จะเป็นแบบสายคล้องคอ2อัน นึกออกใช่ไหมสายสะพายแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็นแบบ1จุดเนี่ยก็คือ สายสะพายปุ๊บแล้วก็มีจุดเดียวคล้องตรงนี้นึกออกใช่ไหม เหมาะมากนะโอเคไหมทำมาสวยมากนะครับเป็นพลาสติกนะแต่ว่าทำเป็นลายไม้ได้แบบ อู้เนียนเนียนมากนะครับเนียนเลยนะโอเคใครดูถึงตรงนี้สนใจนะครับก็อยากทราบว่ามันเท่าไหร่นะอ่านที่คอมเมนต์หรือกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากดูตัวไหนพิมพ์มาได้นะเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้บ๊ายบายละบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้ว